แกแม่ลิงอยากมีที่ชมวิวสุดแสนอลังการจังเลยอ่ะลองมามีจุดชมวิวกันไหมอ่ะ
เออ ก็ดีนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แต่ว่าเมื่อดูบ้านข้างๆเนี่ยเขาสูงกว่าเราอีกเนาะ แต่ว่ามีที่ชมวิวก็ดีเหมือนกัน เกดก็อยากมีเหมือนกันเนาะ
ใช่เลยเย้ที่ชมวิวมันต้องสวยแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าพี่ลิงนะแอบไปดูเห็นเปล่าเห็นเปล่าอันนั้นน่ะ
กลมๆอ่ะใช่ อันนี้เกดก็เห็นมาทักพักหนึ่งแล้วนะ คิดว่าอยากจะทำเหมือนกัน
เราทำกันเลยวู้ฮู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Tree Land เหมือนเดิมเลย เย้ วันนี้นะคะพี่วิวพี่ลิงเขาอยากจะมีจุดชมวิว เห็นบอกว่าอยากเห็นวิวรอบๆนะคะ ซึ่งเกดไปดูบ้านของคนอื่นแล้วเนี่ยเขามีเป็นคล้ายๆกับโดมโดมเรืองแสงหรือว่าโดมใสๆนะ แล้วก็เกดได้ทำบ้านพี่ลิงเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะ ตรงนี้คือเข้ามาปุ๊บจะเป็นห้องนอนใช่ไหม
เกตอัปเกรดห้องเพ่เลงให้เพ่เลงด้วยเหรอ
ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ นี่พอเดินเข้ามาปุ๊บทางนี้ก็จะมีทางเชื่อมด้วยค่ะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยเกดว่าจะลองถามพี่ลิงดูก่อนว่าเอาเป็นห้องอะไรดีอะไรอย่างงี้
ห้องห้องดูทีวีไง
นี่แล้วก็เป็นทางเชื่อมนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาที่ห้องซักผ้าค่ะ เราจะได้ไม่ต้องอ้อมกันมาแบบไกลมากนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นห้องครัวใช่ไหมมันเกดว่ามันก็เดินไกลนิดนึง เดินทะลุทางห้องพี่ลิงมาก็จะง่ายกว่าเนาะ แล้วเราก็สามารถเดินนี่เป็นทางเชื่อมตรงนี้นะคะ ออกไปทางด้านนู้นเพื่อไปต่อต่อทางด้านนู้นได้เพิ่มเติมอีกนะ อ่ะ งั้นยังไงเดี๋ยว part นี้เนี่ยเกดจะมาทำเป็นที่ดูวิวแล้วกันนะคะ จุดชมวิวของเรากัน
แล้วห้องห้องดูหนังของแม่แรงอ่ะแม่แรงอยากมีห้องดูหนังอ่ะ
อ่ะได้แล้วก็ทำห้องดูหนังให้พี่ลิงเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำเป็นจุดชมวิวก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินเราอ่าแทบจะหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาเงินกันอ่าเดี๋ยวนั่งเฮลิคอปเตอร์นะคะ เพื่อไปตามล่าหาผลไม้แปลกๆกันดีกว่าค่ะ หรือว่าถ้าไปเจออะไรที่มันแบบน่าเก็บก็จะได้เก็บกันมาเนาะโอเค งั้นเดี๋ยวตามกันมาเลย เฮ้ย เดี๋ยวพี่เกดเดินออกมาข้างๆ ทางข้างๆ นิดๆตรงนี้นะ แล้วพี่เกดก็เจอ potato นะคะ มันคือ potato ใช่ไหมโอ้ เดี๋ยวพี่เกดโยนลงไปข้างล่างตรงนี้ก่อน เก็บแล้วก็โยน เก็บแล้วก็โยนนะ นี่เลย เราก็มาเอาเฮลิคอปเตอร์ของเรานะคะ มาเก็บดูนะคะ pick fruit นะคะ แล้วก็โยนใส่รถไป ไม่รู้ว่ามันขายได้เท่าไหร่โอ้โหไม่มีน้ำหนักด้วย เอ๊ะ แล้วมันจะขายได้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวนะ ดู do nothing have mercy pick fruit เก็บไปเยอะๆเลยดีกว่านะคะ เก็บได้แบบไม่จำกัดขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่เกดเก็บส้มด้วยได้เลยนะเนี่ย โอ้โห เกดงั้นขออนุญาตพี่เกดเก็บไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะคะโอ้โห ตรงนี้อลังการมากเลยอะเก็บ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 ต่อไป โอเค ตอนนี้นะคะ เก็บ เก็บได้ประมาณนึงแล้วล่ะ เกดไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะขายได้เท่าไหร่ หรือว่าขายได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เกดต้องไปทำภารกิจของเกดก่อนนั่นก็คือ ไปเก็บส้ม ยี่สิบเจ็ด ลูกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เกดคงต้องเริ่มเก็บใหม่ เพราะเกดมัวแต่ตื่นเต้นกับอีอุ๊ อู้หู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 วนกลับนิดนึงอ่ะ เราอยู่แถวนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็ไปเก็บแตงโมเลยฝนตกฟึดขึ้นมานะคะ แล้วก็เสร็จเราเลยนะสิ ไป งั้นตอนนี้นะคะ ขออนุญาตไปเก็บ แตงโมก่อนเลย อันนี้น่าจะเป็นส้มธรรมดา ส้มจี๊ดนะคะ แล้วก็ส้ม เอ่อ กำควอตนั่นเองนะคะ ไปๆเราไปเก็บแตงโมดีกว่า ฮึบ อึบ ฝนตก ฝนตก ไปเก็บแตงโมเลย เก็บตังค์ โอ้ มีเฮลิคอปเตอร์นะคะ มาจอดอยู่แล้วด้วยนะคะ หนึ่ง หนึ่งลำ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็อืด แบ่งๆกันนะจ๊ะ ฮึบจึบชึบ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเก็บก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนที่มาเก็บส้มเนี่ย เอารถมาดีกว่า เพราะว่ามันขนได้ตั้ง สองร้อยแปดสิบ เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราขนได้แค่นิดเดียว เพราะว่าได้แค่ สองร้อย แต่ว่าส้ม ส้มมัน ยี่สิบเจ็ด อัน อันละสิบ ใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้นน่าจะได้อยู่ อันนี้เนี่ยเกต อ่า ได้สักประมาณ ห้า ลูก ประมาณ ห้า ลูก โอเค อันนี้นะคะ คือเป็นวิธีการดูของเกส เราจะไม่ขยับตัวไปซ้ายไปขวาแบบวุ่นวายกระโดดดึงๆนะคะ เราจะใช้ในการยืนแบบมุมสูงแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถมองเห็นทั้งสองกอ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนแย่งกันเนี่ย ให้เขาไปยืนกอใหญ่เลย แล้วเราก็สังเกตเอานะคะ ถ้าเกิดว่าอันไหนมันเด้งขึ้นมาปุ๊บ เราก็เก็บอันนั้นปั๊บเลยประมาณนี้นะคะ โอ้โห แต่คนนี้เนี่ยเขาน่าจะครบแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นตาเรา อ่า ตอนนี้นะคะ เก็บเก็บครบแล้ว แล้วก็บนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็มีเป็น potato เพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะ โอเค งั้นเราค่อยๆ อ่า ขับเฮลิคอปเตอร์ออกไปเลยนะคะ เอ๊ะ คนนั้นเหมือนเขาขับติดๆใช่ไหม อืม เราไม่ไปทางลัดหรอก เราไปตามทางนี่แหละดีละ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์มันก็บังคับค่อนข้างยากใช่ไหมคะ เราก็ขับตามทางไปดีกว่า งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตรงหน้าร้าน combine เลยนะคะ
เย้แม่ลิงจะมีตังค์แล้ววู้ฮู้
โอเค มาแล้ว มาแล้ว เกดอยากรู้มากเลยว่า โอ๊ย โอ๊ย <laughs> มีเดินชนด้วย ว่า potato เนี่ย พอ combine แล้วปุ๊บ มันจะขายได้เท่าไหร่นะคะ ฮึบ ตึ๊บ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  ปัง มายัง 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 โอ้โห ออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวนะ ขอ combine อ่า แตงโมก่อน นี่นะคะ นี่คือ potato ของเรานะคะ มันจะต้องอยู่ในดิน โอ้ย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  โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบเขาก่อน แตงโมก็กิ้ง โห แสดงว่ามันเป็นลูกกลมๆไง แตงโมกิ้งไปไกลมาก <laughs> โอเค โยนใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปเอาแตงโมก่อน โอ้โห มันกิ้งไปไกลมาก เพราะมันลูกใหญ่ มากๆเลย ไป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  ฮึบ เอาไปขายกันนะคะ ชึบ อ่า ดูซิว่า โปเตโต้เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอารถนะคะ ไปเก็บส้มกัน โอ้โห ศูนย์สิว <laughs> เราเก็บมาตั้งเยอะไม่ได้เงินเลย โอ้ my god ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรน้องๆคนไหนรู้นะคะ ช่วยบอกพี่เกที โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอเอาไปเก็บก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขับไปเก็บส้มกันนะคะ ไม่รู้ว่าไปเก็บแตงโมอีกเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า เพราะว่าฝนหยุด จะหยุดตกแล้ว เพราะตกนานแล้ว นี่นี่อีกลมๆอันนี้นะคะพี่เกดอยากได้ ฮึบ ไปไปจอดตรงนี้แหละ อึ๊บ นี่แล้วเดี๋ยวเราขับรถกันไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรง อ่า ส้มเลยนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ เราเจอส้มอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ กอมควอตเนี่ยได้ลูกละยี่สิบเลยด้วยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราต้องทำภารกิจนะคะ ซึ่งภารกิจของเราก็คือเก็บ อ่า ส้มเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ลูกนะคะ อึ๊บ แล้วก็ เพื่อที่จะเอาไปเทรดหรือว่าไปแลกเปลี่ยนกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกดก็เลยอยากจะรู้ว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนอะไรได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตเกดเก็บให้ครบ ยี่สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบแปด ลูกเลยก่อนนะคะ คือพอตามภารกิจของเขาแล้วเนี่ยต้องให้เก็บไปได้เพื่อแลกนะ ไป งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเลย โอเค ครบแล้วค่ะ เกินด้วยนะคะ เกินเป็น เอ่อ สองร้อยแปดสิบ หรือว่า ยี่สิบแปด ลูกนั่นเองนะคะ ไป แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอามันไปคอมไบนะ แล้วก็เอาลองไปเทรดดูชั้นบนนะคะ ดูซิว่าเราจะได้อะไรกลับมานะคะ ไปเลยไปเลย นี่โห ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แต่เกว่าลูกมันก็พอรวมกันแล้วมันก็เท่าเดิมแหละ อ่ะ pick up fruit นะคะ ไม่ใช่ว่าพอเยอะแล้วมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้นะ ไป เราขึ้นเอาไปข้างบนเลยนะคะ แล้วก็เอาโยนลงไปในตะกร้านี้นะคะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกลับมานะคะ อ่า let's see เฮ้ย อ้าว ทำไมอ่ะ ยูไม่สามารถนะคะ อ่า ต้องการ ยี่สิบบลูเบอร์รี่เพิ่มด้วยใช่ไหม <gasps> งั้นเอาฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวขอไปเก็บบลูเบอร์รี่ ยี่สิบ อันก่อนนะกัน อ่า โห ภารกิจของเรานี่ค่อนข้างที่จะเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าบลูเบอร์รี่เนี่ยหาไม่ยากหรอก โอเค อยู่ช่วงประมาณตีนเขานั่นเองนะคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปเก็บบลูเบอร์รี่เพิ่มอีก ยี่สิบ อันก่อน รถคันนี้ของเราเนี่ยค่อนข้างขนได้เยอะมาก เพราะฉะนั้น เอ่อ ไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะไม่ได้ ไป งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บบลูเบอร์รี่กันดึกๆนี่แหละ นี่ไง ถึงแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเก็บบลูเบอร์รี่เลยนะคะ ยี่สิบ อัน เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเก็บได้กี่อัน เดี๋ยวดูก่อน โอ้โอ้ เก็บไว้ในรถได้ด้วยเหรอ อ๋อ คือแบบเก็บไว้ในรถนี่ก็คือจะไม่เสียน้ำหนักใช่ไหม เดี๋ยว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 รถไหล รถไหล รถไหล ดูนี่ค่ะว่าหนึ่งอันมันเท่าไหร่ ฮึบ แปดเอง หู ก็เก็บสักยี่สิบแหละเนาะ อืม ฮึบ งั้นเดี๋ยวเกตกลับมานะคะ ขออนุญาตเก็บให้ครบก่อนนะคะ ตอนนี้สองแล้ว โอเค เก็บครบแล้ว ไป เอาไป คอมไบนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในตะกร้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ ดูซิว่าจะได้อะไรนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะว่า เอ่อ เราค่อยเอาไปขายเอาตังเอาก็ได้นะคะ ไม่ต้องเทรดก็ได้ โห ดูลำบากมากเลยนะเนี่ยในการทำ quest ตรงนี้นะคะ มาเรามา combine กันดีกว่าฮึบ combine บลูเบอรี่ตึงตะดึงตึงตึงยี่สิบลูกเลยนะ โอ้ สุดยอด pick up fruit อ่าไปฮึบแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ด้านบนนะคะ ไม่รู้ว่าต้องให้เราไปหาอะไรอีกหรือเปล่านะ นี่นะ เรามีทุกอย่างแล้วนะเนี่ย ดูซิดูซิอ่าเราจะต้องไปหา โอ้ my god oh my god oh my god oh my god อะไรอะไร นี่มันคืออะไร เดี๋ยวนะ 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 ทุกอย่างดูเป็นสีอะทุกอย่างดูเป็นสีแบบนี้โอ้คืออะไรคะ คืออันนี้คือบลูเบอร์รี่เราหายไปไหนแล้วอะเฮ้ย คือตอนนี้เกตงงมากเลยอะเดี๋ยวนะ ฟึง เราจะต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวนะ งงอะหรือว่าต้องเอาลงไปขาย follow instruction ต้องการ สามสิบสาม กีวีที่ทุกคนเกตเริ่มเกตคิดว่านะ อาจจะต้องเดี๋ยวนะ เอากีวีมาเพิ่มเติมอีก สามสิบสาม อันใช่ไหม แต่ว่าเกตว่าอยากลองเอาส้มอันนี้ไปขายดูอะหรือว่าเสียดาย เอาไหมเอาส้มนี้ไปขายไหมฮึบลองดูนะคะ ลองดูว่าถ้าเอาส้มนี้ไปขายจะขายได้เท่าไหร่นะคะฮึบโอ้ <laughs> โอ้ my god แต่ว่าตอนนี้เนี่ย นั่นไง ได้อันละหกเท่าเดิมเอง โอเค งั้นก็ไม่เป็นไร นี่ไง นี่ไงทุกคน พี่เกดเห็นแล้ว นี่มันมีสีม่วงด้วยนะ สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีแดง แล้วก็เป็นสีทองนะคะ สีส้มนะคะ ซึ่งสีม่วงเนี่ยเรายังไม่เคยรู้เลยว่ามันขายได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว part หน้าเรามาลองพยายามเก็บหรือว่า part หน้าเนี่ยมาลองให้เกดเนี่ยแปลงร่างเป็นอีตัวซูเปอร์ฮีโร่ speed boost ก่อนนะคะ เราอาจจะได้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นก็ได้อ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขออนุญาตเกดนะคะ ไปอัปเกรดจุดชมวิวให้พี่ลิงก่อนละกัน
เย้ ได้ทำจุดชมวิวแล้วสัตว์ไปเก็บส้มกับอับเบอรี่ตั้งนาน งงมากเลย
นั่นน่ะสิเนาะไม่รู้มัน trade อะไรได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปคือเดี๋ยวนะเกดเข้าไปดูก่อนเกดยังไม่ได้รับไอ้นี่หรือเปล่า นี่ไงนี่ไง เรามี หกร้อยสี่สิบสอง โก โอ้โห ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา หกพัน แล้วนะคะ ไปกันเดี๋ยวเราขึ้นไปทางด้านบนเพื่อไปอัปเกรดจุดชมวิวกันดีกว่า ต้องขึ้นไปทางจุดสูงสุด เพราะฉะนั้นนี่เราต้องเข้า warp ทางนี้ไปนะคะฮึบ warp ฟูขึ้นมาทางด้านบนแล้วฮึบอ่าจุดชมวิวนะคะเกดว่าเกดจะทำสองฝั่งเลยดีกว่านะ มันจะเกินไปได้หรือเปล่านะ ทางนี้นะคะ ทำได้ไหมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเกดลองติดตั้งทางดูก่อนละกันเป็น walkway แบบ four state แบบเป็นสี่ทิศนะคะ อ่า สี่ทิศ สี่ทิศ เดี๋ยวนะ ที่มันจะเขียนว่า สี่ สี่ นี่ไง อ่า ซื้อมาสองอันนะคะ ดูซิว่าวางได้ไหม ฟึบ โอ้ วางได้ วางได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปวางฝั่งนู้นอีกอันนึงนะคะ เออ น่าจะโอเคอยู่นะ คิดว่าน่าจะได้อะไรอยู่เยอะอยู่ปะ เราไปวางทางนี้ด้วยนะ ทำเป็น จุดชมวิวแบบสองฝั่งนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า แต่ละฝั่งก็จะมีเป็นสามมุมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะวางอีเครื่องกลมๆตรงนั้นเนี่ยสามมุมเลยละกัน จะได้ดูวิวหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เอ่อ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงฟันหรือเปล่านะ มีน้อง request ว่าอยากให้ทำโดรนเหมือนกันนะ แต่ว่าพี่ลิงยังไม่ลบเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ หาก่อน อันนี้นะคะมันอยู่ในหมวด เอ่อ N Peach นั่นเองนะคะ เราก็ซื้อมันดูทีว่าจะซื้อได้กี่อันนะ ฮึบ สาม สี่ ห้า หก โอ้ พอดีเลย อ่า แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็ อุ้ย เอาเขามาติดเลยนะคะ รอบๆเลย นี่ จะต้องสวยงามอลังการแน่ๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทางนี้ยังไม่ได้ติดใช่ไหม หรือว่าติดไปแล้ว อ่า นี่ไง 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 โอ้ นี่ไงคะ เอาไว้แบบกันเราร่วงด้วยนะ แล้วเราก็จะสามารถแบบไปยืนมองวิวได้ แล้วก็เก๊กเคยเห็นว่าบางคนนะคะ เขาเอาเป็น อ่า กล้องดูดาวด้วยนะคะ มาติดเอาไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ติดดีกว่า ขอมีเท่านี้ก่อนนะคะ ดูดิ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปติดทั้งฝั่งนู้นด้วย เก๊ซื้อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากเลยอะ เป็นจุดชมวิวของเรานะคะ ถึงมันจะไม่ได้สูงมาก แต่เก๊ว่ามันสวยมากเลย นะ อึ๊บ ติดเลย ติดเลย แล้วก็ฮึบติดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเก๊ขอกระโดด ออกไปดูข้างนอกบ้านดูบ้างนะคะ ดูซิว่ามันจะสวยหรือเปล่านะ ฮึด ลอยขึ้นไปดูซิ โอ้โห เป็นไงล่ะ อลังการมาก แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะ เกดอาจจะมาตกแต่ง เอ่อ เป็น เดี๋ยวกระโดดลงก่อน อ่า อันนี้เป็นที่วาร์ปสีแดงเนาะ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่วาร์ปสีน้ำเงิน หรือว่าอาจจะทำเป็นเครื่องเล่นอย่างอื่นอีกนะคะ เพื่อให้มัน เอ่อ เท่าเทียมหรือว่าเสมอภาคกันนั่นเองนะคะ นี่เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เย้
แล้วก็ห้องดูทีวีเพื่อเล็งค่อยติด part หน้าก็ได้เกต
ได้เลยโอเคนะคะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แม่เลงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าวู้ฮู้ใครที่รักพี่ริงเจ้าเพลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะครับมากดติดตามกดกระดิ่งให้กับเพริงเยอะๆด้วยครับ วันนี้เพลิงไปแล้ววู้ฮู้บายบาย แล้ว part หน้าแกจะพาไปทำอะไรอีกอย่าลืมรับชมกันด้วยครับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย